สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มาฟิตนะครับผม โอเค วันนี้เราจะมาแนะนำจุด จุดจุดที่ว่าเอาไว้แบบ ปั๊มเลเวลเราปั๊มเงินนะครับ จุดแรกเดี๋ยวผมพาไปอันนี้ก่อนเลย เดี๋ยวก็ มาแนะนำที่แรกกันก่อนเลยนะครับ ที่แรกผมจะแนะนำเป็นจุดนี้นะครับ มามาที่ไอ้ตรงอ่าวนะครับ อ่างอ่างเก็บน้ำนะไม่ใช่อ่าว <laughs> พูดผิด นั่นแหละครับมาที่อ่างเก็บน้ำใช่ไหมแล้วทุกคนเลาะมาตามทางตรงนี้ อ่ะ มาถึงตรงนี้ ปึ๊บเข้าไป <coughs> ด้านในมันจะเป็นสวนแครอทนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นจุดฟาร์มเงินกับฟาร์มเลเวล นะครับ คือมันตัวไอเนี่ยตัวสีทองกับตัวระดับที่ว่าเป็นสีรุ้งอะมันออกง่ายนะครับ แล้วก็ขายได้ราคาดีด้วย อีกอย่างหนึ่ง ปลาในตรงนี้มันแบบไม่ได้แบบมีติดลบอะไรเยอะขนาดนั้นนะครับ นี่เห็นไหม แค่ตัวปกติยังได้เลเวลห้าร้อยเลยนะครับ แนะนำครับตรงนี้ว่าเป็นจุดฟาร์มเงินแล้วก็ ฟาร์มตังได้ดีในช่วงระยะหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวพาไปดูจุดที่สองนะครับ โอเค จุดที่สองผมแนะนำเป็น จุดที่อ่าอะไรนะ มันชื่ออะไรนะ อ่าภูเขา อะไรอย่างภูเขาที่ถูกทิ้งร้างนะครับ ตรงจุดที่เรามาซื้อเบ็ดสีลุงนะครับ นี่ตรงจุดนี้เลยนะครับ นี่พอจอดเรือใช่ไหมเห็นไหมตรงนี้มีมีเรือมาอยู่กับตรงนี้เต็มเลยนะครับ นี่ ขึ้นมาทางนี้ครับ แล้วก็มาตกตรงนี้ได้เลย ตรงนี้จะเป็นจุดหนึ่งที่ปลาขายได้ราคาดีนะครับ แล้วเลเวลก็เยอะพอสมควรนะครับ ซึ่งผมแนะนำเลยว่าจุดนี้เอามาฟาร์มตังกับฟาร์มเงินได้ดีนะครับ พวกฟาร์มเลเวลก็ได้ดีเหมือนกันนะครับ อีกอย่างหนึ่งมันเป็นแบบจุดที่ตัวสีรุ้งมันค่อนข้างออกง่ายเหมือนกันครับ แต่ว่า มันยากกว่าจุดที่เป็นจุดแรกนะครับ คือจุดแครอทอะมันออกง่ายกว่าตรงนี้นะครับ ตรงนี้ออกยากนิดหนึ่งแต่ว่าปลามันคุ้มนะครับ ขายตัวหนึ่งก็ได้ราวๆเจ็ดพันถึงหมื่นเลยนะครับ ถือถือว่าดีมาก โอเค เดี๋ยวพาไปอีกจุดหนึ่งครับ จุดนี้จะ เน็ตเน็ตเน็ต <laughs> เน็ต ping อ่าโอเค เดี๋ยวพาไปอีกจุดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมต้องใช้โทเทมนะเพราะว่าผม save ไปแล้วนะครับ จุดที่จะพาไปนี้เป็นจุด ที่อยู่ในอ่าน้ำวนนะครับ ไม่ใช่กล่องเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อยู่ไหน เออ นี่ ไอจุดเนี่ยจะเป็นจุดที่อยู่ในน้ำวน ซึ่ง นี่มันจะเป็นถ้ำคริสตัลนะครับ อ่าวคริสตัลนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูว่ามันเข้ามาทางไหน เฮ้ย มืดตื่นเลย อีเวนต์เลย น่าจะเป็นอีเวนต์นะครับตอนนี้ เดี๋ยวแป๊บนึง ใช่ปะไม่ใช่ ไม่ ไม่เห็นอีเวนต์ ยังไม่ใช่อีเวนต์นะ หรือมันมืดอยู่แล้ววะ เข้ามาทีไรตรงนี้จะมืดตลอด ก็คือเป็น The Depth นะครับ ก็คือลงมาทางน้ำวนแล้วก็ทำการเปิดประตู The Depth นะครับ แล้วเข้ามานะครับ นี่เดี๋ยวผมพาไปดูนี่ตรงนี้เลยครับ อันนี้ไง อ๋อ มันเป็นอีเวนต์นะเมื่อกี้ นี่พอคุณผู้ชมแบบเข้ามาถึงตรงนี้ใช่ไหมครับ ให้เดินมาทางนี้ครับ นี่เดินมาทางนี้ เดินไปทางกำแพงตรงนู้นนะฮะ ปึ๊บ แล้วก็โดดมาครับ นี่กระโดดไปทางนี้เลย แล้วเดินมาตามทางครับ อันนี้เป็นจุดที่สามนะครับ ที่ผมบอกนะครับ จุดที่สามแล้วนะครับ หนึ่งกับสองไปได้ง่ายนะครับ แต่ว่าจุดที่สามจะยากนิดหนึ่ง เพราะว่าเราต้องเข้ามาใน The Depth ก่อน แล้วก็ค่อยมาที่อ่าว อ่าวคริสตัลนะครับ หลังจากที่มาตรงนี้ใช่ไหม คุณผู้ชมต้องโดด อ่าว <laughs> เรียบร้อยครับ ตาย ก็คืออย่างที่เห็นนะครับ ก็ถ้าโดนน้ำใน ในอ่าวคริสตัลคือเรียบร้อยครับ ตุย <laughs> โอเค ช้านิดนึงครับ แหลก กำลังแหลกอยู่ ต้องใส่บูทใหม่เลยนะเนี่ย รองเท้าบูทอยู่ไหนอะ แป๊บหนึ่งนะ นี่นี่นี่ โอเค นี่เดี๋ยวผมพาไป ปึ๊บ กระโดดมาตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ไปตรงนี้ แล้วก็มาตรงนี้ โอเค แล้วก็ไปตรงนี้เลยครับ นี่ ตรงนี้จะเป็นอีกหนึ่งจุดนะครับ ที่ฟาร์มเวล ฟาร์มเงินได้ ฟาร์มเวลได้ดีนะครับ แต่ว่าเงินมันก็ได้ดีเหมือนกัน แต่ว่าเงินผมว่ามันต้องตัวแบบระดับแบบว่าตัวสีทอง ไม่ก็ตัวสี mythic อะไรเงี้ย มันถึงจะได้เงินดีนะครับ แต่ผมก็ขอแนะนำว่าตรงนี้เป็นจุดฟาร์มไม่ได้ดี เห็นไหม ตัวสองพันเลยนะ แค่ตัวธรรมดานะครับ เลเวลสองพันสองเลยนะครับ คือดีมากนะครับ ตรงจุดนี้เป็นจุดหนึ่ง โอเค เดี๋ยวขอลองตกตัวนี้ให้ดูแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ไง สองพันสองนะครับ โอเคครับ อ่า มา ผมจะบอกจุดสุดท้ายนะครับ โอเค จุดสุดท้ายนี่ผมขอบอกว่า จุดสุดท้ายคือทุกจุดใน map ครับ คือ จะบอกว่าเออเนี่ยทุกจุดใน map เลยมันคือจุดฟาร์มเวลชั้นดีเว้ย คือเข้าใจปะ อ่าผมขอแนะนำว่าเนี่ยรอวันเสาร์นะครับ นี่วันนี้ก็เป็นวันเสาร์แล้วนะครับ ซึ่งในวันเสาร์เนี่ย จี เอ็ม หรือแอดมินนะครับเขาจะเสก buff นะครับ ก็คือเป็น buff โชค buff เลเวลคูณสองนะครับ ซึ่งดีมากนะครับ คือ คือแบบคนเลเวลห้าสิบตกในอีเวนต์นี้บอกเลยว่าแป๊บเดียวนะแป๊บเดียวมีโอกาสถึงพันหรือบางคนก็ ขึ้นเลเวลหนึ่งพันเลยนะครับ ซึ่งก็รอเลยครับเสาร์นี้ครับ เนี่ยก็ก็วันนี้แหละวันเสาร์ <laughs> วันที่เห็นก็วันนี้เลยครับวันเสาร์ก็เชิญชวนนะครับสำหรับคนที่อยากมาปั๊มเวลหรือว่า ไอ้นี่นะครับ ก็ตามนะครับ มีทั้งหมดสี่จุดนะครับ จุดแรกเป็นอ่าวที่ตกจระเข้นะครับ แล้วก็อ่าวที่สองแล้วก็ที่สองอ่ะ จะเป็นที่เกาะภูเขาที่เป็นซื้อเบ็ดนะครับ แล้วก็จุดที่สามจะเป็น อ่าวอ่าวคิตตันนะครับ และจุดที่สี่ก็คือ อีเวนต์นะครับ ก็คืออีเวนต์ของวันเสาร์นี้นะครับ ซึ่งดีมากครับผม โอเค ขอ จบคลิป อ่าเท่านี้แล้วกันนะครับ ผมไม่ได้อัดคลิปนานละ <laughs> ตื่นเต้น โอเค ขอบคุณนะครับ ก็ ก็นั่นแหละ ก็ติดตามแล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กดกริ่งกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม ไว้เดี๋ยวผมจะมา ทำคลิปแบบนี้อีก ถ้าคนดูเขาชอบกันนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ